สวัสดีค่ะทุกคน พบกับลุงเด้งป้าไก่อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวเกาหลีกันอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้เราไม่เข้าโซลนะคะ เราจะไปเที่ยวนอกเมืองกันค่ะ ไปที่เมืองอันดงค่ะ วิธีการเดินทางไปเมืองอันดงนะคะ ก็มีหลายวิธีนะคะ เราสามารถนั่งเป็น KTX ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรามาเริ่มกันที่สนามบินอินชอนนะคะ ที่สนามบินอินชอนเนี่ยเขาจะมีบัสไปที่อันดงด้วยค่ะ เราก็มาซื้อตั๋วกันที่ Airport Bus Ticket นะคะ ก็ออกที่ Exit 11 นะคะ ออกมาก็เจอเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ป้ายรถเมล์ก็อยู่ตรงนี้เลย อันนี้ตั๋วเราก็ซื้อมาแล้วนะคะ รอบรถก็จังหวะพอดีเลยนะ ลุงเด้งป้าไก่ลงเครื่องมา 7 โมงนะคะ รอบรถก็ 9 โมงค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลารถจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอันดงกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่อันดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ในรถบัสนะคะ ก็สะดวกสบายกว้างขวางมากๆค่ะ นอนหลับเพลินๆมาได้เลยค่ะ ประมาณกลางทางนะคะ เขาก็จะมีจุดแวะพักให้เราเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ ตรงห้องน้ำนะคะ ก็สะอาดสะอ้านมากๆเลย แล้วก็มีมินิมาร์ทนะคะ มีขนมแล้วก็ให้เราซื้อไปทานรองท้องอะไรประมาณนี้ค่ะ จากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งแท็กซี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดแท็กซี่นะคะ ซึ่งมีเยอะมากๆเลยสะดวกมาก โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางเข้าที่พักกันนะคะ ถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ารถแท็กซี่ก็ 8,500 วอนค่ะ ใช้เวลาเดินทางก็ 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ถึงโรงแรมแล้วนะคะ แต่ยังเช็คอินไม่ได้ค่ะ เช็คอินได้บ่าย 3นะคะ ก็เลยมาที่เป้าหมายแรกของวันนี้ค่ะ ถนนจิมดักแห่งเมืองอันดงนะคะ ในนี้นะคะจะมีร้านขายจิมดักเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในด้วยกันค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูแรกของเราที่อันดงนะคะ มาอันดงก็ต้องทานอันดงจิมดักค่ะ นี่จานใหญ่มากเลย เขาก็จะทำสดๆหน้าร้านเลยนะคะ แล้วก็แถวนี้เนี่ยมีเป็น10 10ร้านเลยค่ะ ชอบร้านไหนก็แวะร้านนั้นได้เลยนะคะ ส่วนลุงเด้งป้าไก่วันนี้เลือกเป็นร้านนี้นะคะ ชื่อร้านอันดงชินเซแกจิมดักค่ะ ก็ร้านค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะร้านนี้แล้วก็ในนี้นะ ตอนนี้มีเป็น10 10โต๊ะเลยนะคะ ถือว่าน่าจะอร่อยใช้ได้เลยล่ะ จานนี้นะคะสำหรับ 2 คนเท่านั้นนะคะ ราคา 32,000 วอนค่ะ ดูใหญ่แล้วใช่ไหม เขามีจานใหญ่กว่านี้ด้วยนะคะสำหรับ 4-5 คนค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 48,000 วอน ส่วนข้าวนะคะก็จะอยู่ที่ 2,000 วอนค่ะ ที่ต้องทำอย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเอาวุ้นเส้นเกาหลีเนี่ยนะคะ ตัดก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าเส้นมันยาวแล้วก็เหนียวมากๆเลยค่ะ <laughs> ไม่งั้นโอกาสติดคอสูงมากเลย นี่ประมาณนี้เราก็ตัดนะคะ พอประมาณพอดีคำเนาะนี่ยาวไหมยาวมากเลย นะคะ แล้วก็ในนี้นะคะก็จะมีไก่นะคะ ไก่ชิ้นไก่ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนความเผ็ดเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ ส่วนคนไทยอย่างเรานะคะ ต้องเผ็ดแน่นอนค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะ
ในชามนี่คือไก่1ตัวนะครับ แล้วก็ที่เล็กของที่นี่คือไก่1ตัว แต่ว่าที่เล็กของเมียงดงเนี่ยครับคือไก่ครึ่งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้ามากินถึงถิ่นเขาเนี่ยนะครับจานใหญ่กว่าไก่เยอะกว่า จะบอกว่าอร่อยกว่าด้วยนะครับ เพราะนี่มันเยอะมากถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีโต๊ะไหนกินหมดสักคนถ้าเกิดมา2คนเขา ก็ใส่กล่องกลับบ้านกันนะครับ นี่ครับ ตอนแรกนึกว่าจะกินไม่หมดนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ จึงหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมากินให้หมดเลยนะครับ จะบอกว่าร้านนี้นะครับแม่อร่อยมากนะครับ หลังจากที่ไม่ได้กินมานานนะครับ นี่อ่ะ อันนี้คำสุดท้ายแล้วนะครับ Complete
จบได้อย่างสวยงามนะคะ มื้อแรกของเราค่ะ อันดงจิมดักค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ นี่คือการเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นๆของเมืองอันดงกันค่ะ ร้านเมกาก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่ลุงเด้งป้าไก่ชอบมานั่งพักขานะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ วิธีการสั่งเขาจะสั่งแบบ take away หรือว่านั่งทานที่ร้าน เพราะว่าแก้วจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราสั่งเป็นแก้วพลาสติกทานข้างนอกนี่เราทานในร้านไม่ได้นะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อันดง Main Cultural Street นะคะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเปรียบเหมือนแบบ downtown ของเมืองอันดงนะคะ แถวนี้นะคะก็จะมีร้านอาหารนะคะ มีแหล่งช้อปปิ้งมินิมาร์ทนะคะ ร้านกาแฟก็เยอะเลย แล้วก็เดินไปนิดนึงก็เมื่อกี้ที่เราไปทานอันดงจิมดักกันนั่นแหละค่ะ แล้วก็บรรยากาศนะคะก็จะมีที่นั่งชิลแบบนี้ค่ะ ชอบตรงนี้ลำธารอ่ะ อันนี้น่าจะสร้างใหม่เนาะ ตอนนั้นเรามายังไม่เห็นเลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งเล่นอะไรประมาณนี้ ร้านนี้ก็เซลล์นะเผื่อสนใจ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Olive and Young นะคะ มีทูซัมแล้วก็มีร้านเบเกอรี่ที่ลุงเด้งป้าไก่ชอบทานด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Mammoth เบเกอรี่นะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านเบเกอรี่ที่ขายดีที่สุดในเมืองอันดงเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาเย็นไปหน่อยนะ ก็ของเหลือไม่เยอะค่ะ แต่ว่าตัวไฮไลท์ยังอยู่ใช่ไหมลุงเด้ง cream cheese bread นะคะ ตัวนี้จะเป็น best seller เลยค่ะ ก็ยังพอมีให้เราอยู่นะคะราคานะคะ
ป้าไก่ทานอันหนึ่งของมัน
2,500 วอนค่ะครัวซองนี่ก็น่าทานมากเลย 3,000 วอน
โคตรกรอบเลยว่ะ
โอ้
แค่จับก็ได้ยินเสียงแครกแล้ว
Mugwort red bean butter 3,000 วอน จัดไปนะคะ
เสบียงสำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับ
โอเคค่ะ ไป ถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนะคะ เป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียงค่ะ มีโซฟานั่งเล่นตรงนี้นะคะ มีคอมพิวเตอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทีวีจอใหญ่มาก เครื่องฟอกอากาศนะคะมีชาร์จเป็น wireless charge ให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีชากาแฟ ในตู้เย็นก็จะมีน้ำดื่ม 2 ขวดนะคะ amenity ต่างๆนะคะ facial toner นะคะ body lotion hair spray อะไรอย่างนี้เขาก็มีให้ด้วยนะ ในห้องจะมีหน้าต่างด้วยนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดมากเลยทุกคนนี่ค่ะ แชมพูครีมอาบน้ำอยู่ฝักบัวอยู่ด้านนี้ค่ะ หน้าห้องเขาก็จะมี slipper ให้ 2 คู่ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น styler นะคะ เป็นตู้อบผ้าค่ะ ก็อันนี้ก็ใช้ดีมากๆเลยนะลุงเด้งป้าไก่ก็ใช้อยู่หลายที่อยู่เหมือนกันค่ะ ที่แขวนเสื้อนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นไดร์เป่าผม แล้วก็มีชุดคลุมให้ 2 ชุดค่ะ location โดยรวมของโรงแรมนี้นะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ เดินไปไม่ไกลนะคะ ก็จะเป็น shopping area นะคะ downtown ของเมืองอันดงค่ะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์มาก เวลาจะไปเที่ยวไหนนะคะ ตรงนี้ก็มีป้ายรถเมล์ด้วยค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องพักผ่อนกันแล้วนะคะ เรายังมีเวลาอยู่อันดงอีก 2 วันนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าที่อันดงเนี่ยมีที่น่าเที่ยวอะไรบ้างค่ะ Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ 2 แล้วนะคะ เราจะเริ่มออกเดินทางจริงจังแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถเมล์นะคะ สาย 210 ค่ะ เรากำลังจะไปเที่ยวอันดงโฮเฮ Folk Village นะคะ ซึ่งเป็นเมืองวัฒนธรรมโบราณของอันดงนี่แหละค่ะ รถก็จะออกทุกๆ 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นก็กะเวลาดีๆค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เรามาถึงโฮเฮ Folk Village เรียบร้อยแล้วนะคะจำง่ายๆนะคะ ลงสุดสายเลย จากนั้นเราก็จะมาซื้อตั๋วเข้าวิลเลจนะคะ ราคาผู้ใหญ่คนละ 5,000 วอนค่ะ ยังไงเช็คตารางรถให้ดีนะคะ เดี๋ยวป้าไก่จะแปะลิงก์ตารางรถไว้ที่ด้านล่างด้วย เพราะว่ารถเขาจะวิ่งประมาณแบบทุกๆ ชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าจัดตารางให้ดีนะคะ ก็เที่ยวได้แบบไม่ต้องกังวลเนาะ เมื่อซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องนั่งรถต่อเข้าไปในหมู่บ้านค่ะ ช่วงบ่าย 2เขาก็จะมีระบำหน้ากากโชว์ด้วยนะคะ ระบำหน้ากากนี้นะคะ เป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ของเมืองอันดง ซึ่งปัจจุบันหาดูได้ยากแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เดินเข้าไปเที่ยวชมบรรยากาศด้านในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านโบราณแห่งนี้เป็นหนึ่งในหมู่บ้านประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในเกาหลีค่ะ มีมากกว่า 150 หลัง จนถึงตอนนี้นะคะ ก็ยังคงอนุรักษ์สิ่งปลูกสร้างแบบโบราณเอาไว้ หมู่บ้านนี้ยังมีผู้อยู่อาศัยจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเที่ยวชมด้วยความสงบและให้ความเคารพกับสถานที่ด้วยค่ะ ได้เวลาพอสมควรแล้วก็เดินทางกลับเข้าตัวเมืองได้ป้าไก่นั่งรถกลับรอบ 16.30 ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ถนนคาบี้แห่งเมืองอันดงนะครับรอบๆบริเวณนี้นะครับมีแต่ร้านขายเนื้อย่างครับผมสาเหตุที่มาจบที่ร้านนี้นะครับ
ร้านนี้มีหมูค่ะทุกคน
ก็จะมีหมูกับเนื้ออยู่ในร้านเดียวกันนะครับเพราะร้านอื่นที่เราเดินมาสำรวจมาประมาณ2รอบนะครับทุกร้านเนี่ยขายเนื้ออย่างเดียวแล้วพอดีป้าไก่เนี่ยขอ่งเราเนี่ยจะไม่ทานเนื้อนะครับทานแต่หมูนะครับเราก็เลยมาเลือกร้านนี้ครับผม
ใช ใช่แล้วเมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะมีอะไรบ้างลุงเด้ง
มีเนื้อย่างทั้งหมด2ชุดครับผมบูโกกิ2ชุดป้าไก่สั่งหมูหมัก1ชุดครับผม
มาแค่2คนนะคะแบบสั่งอลังการกันมากเลย
ใช่ครับผม ยังไม่จบครับเรายังลืมบอกไปว่าเรายังสั่งข้าวมา1ถ้วยแล้วก็ซุปเต้าเจี้ยวอีก1โถครับผม
ใช่ ใช่แล้วค่ะก็รสชาติโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะลุงเด้ง
นี่ รสชาติโดยรวมถือว่าโอเคเลยครับแล้วก็ที่ลุงเด้งชอบมากที่สุดของมื้อนี้นะครับก็คือบูโกกิครับผมบูโกกิที่นี่นะครับอร่อยที่สุดเท่าที่ลุงเด้งเคยกินมาตั้งแต่ในเกาหลีเลย
ก็ถ้าเกิดว่าใครมาอันดงนะคะก็แวะมาทานได้ค่ะร้านหน้าตาแบบนี้นะคะหน้าร้านนะคะจะมีน้องหมูกับน้องวัวนะคะ
ครับ ปลา
นอนรออยู่ตรงนี้ค่ะค่าเสียหายมื้อนี้เท่าไหร่ลุงเด้ง
100,000กับอีก 2,000 วอนโหกินหนักมาก
ใช่ค่ะ ชินซอนรีสอร์ท
โอเคน้ำแล้วก็เครื่องเคียงที่นี่นะครับเราต้องบริการตัวเองนะครับเครื่องเคียงก็มีนี่ครับหัวไชเท้าดอง แล้วก็พริก ช้อน แล้วก็กรรไกรตัดเส้นโอเคเรียบร้อยครับ Thank you มาแล้วนะครับจาจังเมี่ยนนะครับชามใหญ่บึกเลยนะครับนี่ครับ ชามนี้นะครับอยู่ที่ 5,000-6,000 วอนเองนะครับถูกมาก แล้วก็โอ้โหนี่ครับ แม่เจ้าฉันจะกินยังไงวะเนี่ย เป็นจาจังเมี่ยนนะครับชามใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยกินมานะครับเรามาชิมกันนะครับ อร่อยดีอะแต่ว่าต้องตัดเส้นหน่อยดีกว่าว่ะเวลายกขึ้นมาเนี่ยโหมันหนักมือมากเลยกล้ามขึ้นเลยอะ และอันนี้คือบะหมี่เผ็ดนะครับนี่ด้านหน้านะครับจะเป็นสาหร่ายนะครับผักกะหล่ำนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นนูโดลราดพริกนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบโอ้โหนี่ดูเส้น ตายถ้ามันไปอยู่ท้องฉันสองชามตายแน่ๆตักสักสองจิ้ม ชิมเลย อันนี้อร่อย อันนี้นะครับจะมีความเผ็ดหวานเปรี้ยวเค็มมันครบเลยอ่ะ
เหมือนซอสไอ้บิบิมบับเลย เปลี่ยนจากข้าวนี่บิบิมบับนะคะ มาเป็นเส้นน่ะ เส้นก็เหนียวหนึบมากเลยเนาะ ถือว่าอร่อยนะคะ คุ้มกับการเดินมาค่ะ ก็ตรงนี้ร้านนี้นะคะ จะอยู่เลยจากที่ลุงเด้งป้าไก่พักอะเดินมาสัก10 นาทีมั้งลุงเด้งเนาะก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ มันจะเลยตลาดของอันดงจิมดักมานิดนึงบรรยากาศในร้านประมาณนี้นะคะ อิ่มแล้วเรียบร้อยค่ะ เช็คบิลไป 11,000 วอนนะคะ จาจังเมี่ยนเนี่ย 6,000 วอนนะคะ
6,000
ส่วนที่เป็นบะหมี่ยำนี่ก็คือ 5,000 วอนค่ะ ถูกแล้วก็เยอะมากๆด้วย
โอ้เยอะมาก
ชื่อร้านนะคะ ชื่อร้านชินซอนนะคะ นี่หน้าร้านก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะเลยร้านจันจันเมี่ยนมานะคะ เห็นน่าทานมากเลยดิมีซาลาเปา มีเกี๊ยวซ่านะคะ แบบทอดแบบนึ่งด้วยนะ มาแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะสั่งแค่เกี๊ยวซ่าอย่างเดียวนะคะ ลุงเด้งอยากทานคิมบับด้วยทุกคน เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าไม่แพงแน่ <laughs> ชิมนะคะ กรอบอร่อย เขาก็จะมีหมูนะคะ มีผัก แล้วก็ข้างนอกเป็นแป้งกรอบๆเลยอ่ะ อร่อย แล้วก็ตัวกำลังพอดีพอดีเลยนะคะ เพราะตอนแรกเห็นแบบนึ่งนะ ตัวมันเริ่มเลย <laughs> แอบตกใจ ทั้งหมดมี 10 ตัว อร่อยค่ะ เด้งจัดไป
อร่อยจริงนะป้าไก่เกี๊ยวทอดที่นี่นะครับก็ทอดแบบสองด้านเลยนะ
สวยงาม
โอเคมาก อันนี้คือคิมบับนะครับโอ้โหแบบว่าไส้เน้นๆเลยนะครับข้าวนิดเดียวเลยนะครับดูดิครับ ข้าวแบบแค่ขอบๆเลยอ่ะแบบชอบมาก โอเคมากเลย
Thank you ชื่อร้านน่ารักมากเลยอมม่ามันดูนะคะ ร้านเกี๊ยวของคุณแม่ค่ะ ลูกชายก็มาช่วยขายค่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ลุงเด้งป้าไก่ทานไป 2 อย่างก็คือแค่ 8,500 วอนเอง แล้วก็แถมอร่อยด้วย ร้านนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับ Traditional Market North Gate ฝั่งนี้นะคะ ร้านมันดูจะอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้าไปด้านในนู้นนะคะ สุดซอยเลยนะคะ จะเป็นร้านจาจังเมียนที่เพิ่งไปทานมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ชาถุงแบบนี้นะคะ นี่ที่อันดงนี่ไม่รู้ส่วนใหญ่มีแต่กาแฟเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราเลือกเป็นอันนี้แล้วกันวานิลาลาเต้ แล้วก็น้ำแข็งเขาจะอยู่ในนี้ค่ะเขาจะมีตั้งแต่ไซส์เล็กนะ700จนถึงแก้วใหญ่ 1,300นะคะ นี่ประมาณนี้เลย900กับ 1,500อุ้ยอันนี้เหลือ 1,500 เองเพราะว่าตรงนั้นเขียน 2,000 ให้หมดถึงหยดสุดท้ายตลอด ครบค่ะ เป็นการทานเครื่องดื่มที่ประหยัดนะคะ <laughs> ท่านมาทานใน CU เพราะว่าหมดนี่ 2,000 กว่าเองอ่ะ ชื่นใจ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่า และร้านนี้นะคะเป็นร้านขายปลาย่างนะคะ ที่ทริปก่อนนะคะ ลุงเด้งป้าไก่เคยมาทานแล้วค่ะ ก็อร่อยดีนะคะ ตอนนี้มีคิวอยู่หน้าร้านด้วยค่ะ ส่วนลิงก์รีวิวเนี่ยเดี๋ยวป้าไก่จะแปะไว้ที่ด้านล่างให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกหรือยังไงก็แวะมาทานได้ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมที่ลุงเด้งป้าไก่พักทริปนี้นะคะ เดินมาไม่ถึง 5 นาทีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้าน street art นะคะของเมืองอันดงค่ะ มีจุดชมวิวนะคะ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะเลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะไฮไลท์เขานะคะจะเป็นคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่วิวสวยมากเลย ข้างบนนี้ลมดีนะคะ เรามากันตอนเดือนกันยานะคะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เจอแดดนี่ก็มีลมเย็นๆแล้วนะ
안녕하세요. 예, 안녕하세요. 예. 안녕하세요. 반갑습니다.
ตอนนี้เราแวะเข้ามานั่งในคาเฟ่นะคะ คาเฟ่เขาน่ารักมากเลยวิวดีด้วย ที่สั่งนะคะก็มี2อย่างนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะ แล้วก็อีก1แก้ว ice lemon tea ค่ะ ความเปรี้ยวของเลมอนก็กำลังดีนะคะ แล้วก็มีความซ่าของโซดาด้วย อร่อยมากเลย สมูทตี้นี่ดีเลยค่ะ ไม่หวานมากด้วย คนไม่ชอบหวานนี่น่าจะชอบเลยค่ะ แล้วก็ในร้านนะคะเขาตกแต่งสวยมากเลยนะคะ เป็นแบบแนว art art เขาจะให้ลูกค้าแต่ละคนนี่นะคะ วาดภาพแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแปะไว้ตามฝาผนังต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาให้ลุงเด้งป้าไก่มาแล้วค่ะ อุปกรณ์มาแล้วตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาวาดภาพดีกว่าวาดอะไรดีก็ยังไม่รู้เลย นี่ค่ะ สวยงามไหม
그게 다 똑같지는 않아요.
ตัวแทนประเทศไทยนี่ประมาณนี้เลยค่ะ
허용하는 데가 있고, 근데 여기는 어
ได้แอร์เย็นสักพักหนึ่งก็ได้เวลาออกเที่ยวต่อแล้วค่ะ นี่ค่ะ คาเฟ่นี้นะคะ recommend มากๆเลยค่ะ วิวดีนะคะ ไฮไลท์นะคะ ก็อย่าลืมมาถ่ายกับน้องคนนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายรูปกันค่ะ จากหมู่บ้านลูกกวาดนะคะ เรานั่งแท็กซี่มาถึงสะพาน man-made ที่สวยที่สุดในเมืองอันดงค่ะ ค่าแท็กซี่ก็ 4,600 วอนเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องรอรถเมล์ค่ะ เพราะว่ารถเมล์เนี่ยมาชั่วโมงละ1คันเท่านั้นเองค่ะ นั่งแท็กซี่ก็สะดวกนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ไปเดินสะพานนะคะ เพราะว่ายังร้อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคาเฟ่นั่งพักขาชิลๆกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราค่อยกลับมาเดินกันที่สะพานนะคะ เป็นร้านนี้แล้วกันนะคะ
This one and this one.
โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ชั้น2แล้วนะคะชั้น 2วิวดีมากเลยค่ะ
ครับ
ฝั่งตรงข้ามนี่คือสะพานแล้วอะเดี๋ยวเราก็ดูจังหวะดีๆนะแดดร่มลมตกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินไป
อืม ครับ
แต่ว่าตอนนี้เรามานั่งทานอะไรกันก่อนดีกว่า
อืม
ร้านนี้นี่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ ชื่อร้าน Red Sun
ครับผม
Moon Sun
มูนเบรด
Moon Red <laughs> ชื่อร้าน Moon Red นะคะเพราะว่ามันจะไปล้อกับชื่อสะพานเนาะ
ครับ ใช่ครับผมขนมปังของเขาเนี่ยนะครับถ้าเราแกะออกมาเนี่ยจะเป็นรูปของพระจันทร์เต็มดวงนะครับให้ป้าไก่แกะ
ค่ะ ใช่ เขาจะมีทั้งหมด 5 รสนะคะมี
ครับ
Red Bean Black Bean Yogurt Green Tea นะคะ แล้วก
สตรอ็เบอรี่
สตรอเบอรี่
ราคาก็2,500
<laughs> โอเค
วอนนะครับนี่นะครับ
ใช่ค่ะ นุ่มสุดๆเลย นี
อืม่
ประมาณนี้เลยค่ะ เหมือนพระจันทร์ไหมอันนี้ อันนี้จะเป็นไส้ชาเขียวนะคะ
อันนี้ของลุงเด้งนะครับก็เป็นไส้โยเกิร์ตป้าไก่ชิม green tea นะครับแต่วันนี้ green tea อยู่ที่ลุงเด้งนะครับ
อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะ
นุ่มว่ะ
นุ่มมาก ด้านหลังก็คือคาเฟ่ที่เมื่อกี้เราไปนั่งพักกันนะคะ ข้ามถนนมาข้างหน้าเราก็คือสะพานไม้แห่งเมืองอันดงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะดีมากๆเลยค่ะ แนะนำให้มานะคะ ถ้ามาเที่ยวอันดงแล้วมีเวลานะคะ แนะนำให้มาเลยค่ะ สะพานนะคะก็จะทอดยาวไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เดินข้ามสะพานชมวิวบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ในน้ำเขาก็จะมีกิจกรรมด้วยนะคะ อย่างเช่นเรือถีบเนาะเรือถีบที่นี่เป็นรูปพระจันทร์ด้วย แล้วก็กลางคืนนะเขาจะเปิดไฟด้วยนะ ตรงที่สะพานนะคะเขาจะมีเปิดน้ำพุด้วยนะคะเขาจะเปิดวันละ4รอบค่ะ วันนี้ลุงเด้งป้าไก่มาตอน6 โมงเย็นนะคะ เจอน้ำพุเปิดพอดีเลยค่ะ แล้วก็เขาจะเปิดอีกทีตอน2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่มเนี่ยเขาก็จะมีน้ำพุแล้วก็จะเปิดไฟด้วยค่ะ แถวนี้นะคะ นอกจากจะมีคาเฟ่อยู่ด้านนอกแล้วนะคะ ด้านในก็มีคาเฟ่ด้วยค่ะ วันนี้นะก็มีดนตรีสดมาเล่นค่ะ บรรยากาศชิลมากเลยทุกคน ถ่ายรูปสวยนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบอากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะคะ ที่ลุงเด้งป้าไก่ประทับใจที่เมืองอันดงค่ะ มาแล้วค่ะ ชาวันละ1แก้วนะคะ วันนี้เรามาทานกันที่ร้านพาลองทีค่ะ ร้านนี้ก็มีสาขาทั่วเกาหลีอยู่เหมือนกัน ที่นี่ก็เห็นมี1สาขานะที่อันดง วันนี้เราสั่งเป็น Black Milk Tea นะคะ แก้วใหญ่ 3,500 วอน ถ้าเป็นแก้วเล็กก็จะไซส์เล็กหน่อยนะคะ 2,500 ค่ะ แล้วก็มี bubble ค่ะ ก็โอเคค่ะ เย็นๆ ชิลๆ ไม่ต้องซีเรียส ไปหาอะไรหนักๆทานกันค่ะ
ถัดจากร้านชาที่ป้าไก่ซื้อนะครับ เราก็จะมาเจอร้านนี้ครับ No Brand Burger นะครับ ก่อนหน้านี้เราไม่เคยเห็นร้านนี้เลยนะป้าไก่เนาะแต่ช่วงหลังที่เรามานะครับ ทุกเมืองจะเห็นร้านนี้นะครับ แล้วก็แต่ละเมืองก็มีหลายสาขามากๆเลยนะครับ Why pay more it good enough นี่คำนี้เขาบอกว่าจ่ายแพงทำไมดีเรื่องของเขาก็อร่อยเหมือนกัน 2,800 วอน เป็นตัวที่ถูกที่สุด เดี๋ยวไปดูว่าไอ้ 2,800 วอนเนี่ยมันจะชิ้นขนาดไหนแล้วมันจะอร่อยจริงหรือเปล่าไปข้างในกันครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับ นี่ครับผม คือเขาเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ แล้วก็เหมือนว่าเขาจะราดซอสเทริยากิอะครับออกหวานๆเค็มๆแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็หนามากเลยเฮ้ยเนื้อชิ้นใหญ่อะ เรียบร้อยไปนะครับ อาหารว่างนะครับ เดี๋ยวเราไปทานมื้อเย็นแบบจริงๆจังๆกันครับ Let's go ดูเลยครับ นี่เลยตรงนี้ดิ ชามนี้นะครับเป็นชามใหญ่นะครับ 10,000 กับ 1,000 วอนนะครับ นี่นะครับ มีซี่โครงหมูทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่แล้วก็ให้ดูเนื้อนะครับนี่ครับ เป็นริมๆอย่างนี้เลยนี่ นี่ชิมเลยนะครับ อร่อย คือร้อนๆนะครับ อร่อยมากเลยด้านล่างมีผักกาดดองนะครับ แล้วก็ราคานี้นะครับ เป็นราคาที่รวมข้าว1ถ้วยนะครับ แล้วก็เครื่องเคียงตามนี้เลยครับผม อันนี้ให้ดูเนื้อนะครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ชิ้นสวยๆเลย นี่ชิ้นสวยๆแบบนี้เลยครับ อร่อย
เผ็ดแบบเกาหลีเกาหลีเนาะแล้วก็แบบมีรสชาติแบบกิมจิอ่ะ
โอเคป่ะ อืม
ตื่นเลยอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
วิ่ง
hangover
hangover ประมาณว่า ใครแบบว่ากลางคืนปาร์ตี้หนักๆกินเหล้าแบบเมาๆนะครับมากินมื้อเนี่ยครับก่อนกลับบ้านนะครับ
ไม่ตื่นให้มันรู้ไป
นี่ประมาณนี้เลยครับแบบเนื้อแบบเน้นๆเลยนะครับนี่ มื้อนี้เป็นมื้อที่ถูกมากนะครับ 11,000 วอน
อิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะร้านนี้ก็น่าจะเป็นร้านสุดท้ายในเมืองอันดงนะคะนี่ร้านนี้หาไม่ยากนะคะนี่ค่ะร้านเนื้อที่ลุงเด้งป้าไก่ทานเมื่อวานนะคะร้านเนื้ออยู่ตรงนี้นี่เองค่ะแล้วก็ข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามก็เจอร้าน Hangover Soup เลยเนาะ
ใช่ครับผม
เช็คเอาท์แล้วนะคะเช้านี้นี่ค่ะโรงแรมที่ลุงเด้งป้าไก่พักทริปนี้ที่อันดงนะคะถือว่า location ดีมากๆเลยนะคะหลังจากนี้นะคะเราก็จะนั่งแท็กซี่ไปที่อันดง station นะคะแล้วก็จะนั่ง KTX กลับไปที่โซลแล้วค่ะ ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะอันดง station ค่ะค่าแท็กซี่เข้ามาที่นี่นะคะก็ 8,000 วอนค่ะเพิ่งสังเกตนะคะว่า bus terminal นะคะอยู่ฝั่งตรงข้าม KTX ตรงนี้นี่เองค่ะแต่ก่อนเนี่ยสถานีรถไฟ KTX ของอันดงเนี่ยจะอยู่ในเมืองค่ะซึ่งอยู่ใกล้ๆโรงแรมเลยตอนนี้เขาย้ายออกมานอกเมืองแล้วนะคะแล้วก็อยู่ข้างๆกับ bus terminal แค่นี้เองค่ะก็สะดวกดีนะคะเผื่อจะเปลี่ยนใจข้ามไปนั่ง bus ก็ได้นะคะหรือว่าไม่อยากนั่ง bus นะคะข้ามถนนกลับมานั่ง KTX ก็ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋ว KTX ไปโซลกัน เรียบร้อยค่ะได้ตั๋วแล้วนะคะรถไฟออก 8:30 โอเคเดี๋ยวเราไปที่แท็กกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่บน KTX เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศบนรถไฟนะคะ ที่นั่งก็จะสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็มีที่วางกระเป๋าด้วยนะคะ เราออกจากอันดงเนี่ย 8:30 จะถึงที่โซลนะคะ จะลงที่สถานีชองซานนีนะคะ ประมาณ 10:30 ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ที่นั่งใน KTX นะคะ ก็จะมีที่ชาร์จแบตตรงนี้นะคะ มีที่วางอาหารวางของนะคะ เหมือนบนเครื่องบินเลยเบาะก็ปรับเอนนอนได้นะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้เรานั่ง KTX แบบไม่มีที่นั่งนะคะ นี่คือที่นั่งของคนอื่นค่ะ มารีวิวให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่ยืนด้านนอกนะคะ ถึงโซลเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนใช้เวลาในการเดินทาง 2 ชั่วโมงจากเมืองอันดงนะคะ การเดินทางโดย KTX ก็ถือว่าสะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาสัก 2 วัน 1 คืนนะคะ ลุงเด้งป้าไก่ก็แนะนำนะคะ ลองไปเที่ยวเมืองอันดงดูค่ะ ประทับใจดีนะคะ มีอะไรที่ในโซลไม่มีค่ะ อาหารการกินก็อร่อยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ก็ฝากเมืองอันดงไปด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ลุงเด้งป้าไก่ก็ต้องไปแล้วนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลุงเด้งป้าไก่จะไปเที่ยวไหนติดตามนะคะ บาย